สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เปลี่ยนไอ้แบตเตอรี่ ของไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม คือไอ้โซลาร์เซลล์ที่เราซื้อตามท้องตลาดนะครับผม จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นของที่ ดีนะครับผม ไอ้โลโก้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบโลโก้ที่เป็นแบบสติกเกอร์นูนนะครับผม ที่เป็นไอ้ เคลือบพลาสติกนะครับผม แต่ส่วนมากที่จะเป็นเลียนแบบนี่ก็จะเป็นแบบ นี่นะครับ เป็นแค่ไอ้สติกเกอร์ธรรมดานะครับผม สังเกตได้ง่ายนะครับ แล้วไอ้พวกนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะไม่ทนนะครับผม แบตเตอรี่จะไม่ค่อยทนนะครับผม พอแบตเตอรี่ไม่ทนเนี่ยจะใช้ได้ประมาณไม่กี่เดือนนะครับ หรือว่าซื้อมาได้ไม่กี่วันมันก็จะ แบตเตอรี่จะไม่เก็บไฟแล้วนะครับผม ส่วนวันนี้ผมจะมาแกะ ไอ้ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวนี้จะใช้แบตเตอรี่ของ โทรศัพท์นะครับ <coughs> ขอโทษครับ ส่วนแบตเตอรี่โทรศัพท์นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ vivo นะครับผม ซึ่งผมไปเปลี่ยนเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ vivo ไอตัว วี ห้า Plus นะครับผม ซึ่งในแบตเตอรี่บอกว่า สี่พัน มิลลิแอมป์แต่ผมมาแกะดูแล้วมันแค่ สามพันแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับผม ไม่ถึงนะครับ แสดงว่าบริษัทที่โฆษณาออกมาว่า แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ยไม่ถึงนะครับผม เป็นแค่ สามพัน สามพัน แปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ <coughs> แล้วตอนนี้ผมจะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้มาเปลี่ยน แบตเตอรี่ตัวเก่าของไอ้ตัวนี้ออกนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับนะครับ เรามาแกะ เรามาเช็คดูก่อนนะครับผมนี่นะครับ มันจะติดมาแป๊บแล้วก็หายไปเลยนะครับ อ่าเรามาแกะกันเลยนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเลยนะครับ วิธีแกะก็มีแค่ไอ ตัว น็อตหนึ่งตัวนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆครับผม เพียงแค่มี ไขควง หรือว่ามี หัวแรงนะครับ ซื้อติดบ้านไว้นะครับผม หัวแรง เพราะหัวแรงก็เป็นหัวแรงแช่แบบ ราคาถูกๆนะครับร้อยกว่าบาทก็โอเคแล้วครับผม ถ้าอยากไม่มีเงินอีกก็หาซื้อร้านสะดวกซื้อนะครับผมที่ร้านสินค้า ไอ้ยี่สิบบาทนะครับ ก็มีสามเก้ามีแต่ใช้กว่ามันจะร้อนก็ นานนะครับผม หน้าตามก็เป็นแบบนี้นะครับผม มันก็จะมี แผ่นปริ้นนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับไอ้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวนี้ก็คิดว่าคงจะเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับผม นี่ครับ ข้างใน หน้าตาก็จะมีแผ่นวงจรแล้วก็ต่อมาก็มี ไฟนะครับผม แล้วก็มีสวิตช์ ควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ สังเกตได้ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับคือบวกนะครับผม ตัวนี้ก็ต้องเป็นลบนะครับ ถอดสายออกก่อนนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูไอ้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ เราก็ แกะออกมาเลยนะครับผม นี่นะครับส่วนแบตเตอรี่นี่เราแกะออกมาแล้วนะครับผม เราสังเกตได้ตรงขั้วนะครับไอ้พวกนี้ไม่ แบตเตอรี่บางก้อนเราก็ไม่ต้องถอดออกนะครับผมไอ้พวกสายพวกนี้ ถ้าเราดูแล้วมันไม่อันตรายเลยนะครับผมไม่ใช่ว่า จะไม่อันตรายนะครับไม่อันตรายเลยนะครับเราดูแล้วมันไม่มีความอันตรายนะครับผม แต่บางก้อนเราก็ต้องแกะ ต้องแกะสายออกก่อนแล้วมันจะจะเหลือขั้วบวกกับขั้วลบอยู่นะครับผม แบตเตอรี่บางก้อนบางยี่ห้อ ถ้าแบตเตอรี่ บางยี่ห้อเราดูแล้วว่าไม่อันตรายนะครับเราจะมีบอกขั้วโดยชัดเจนนะครับผม ถ้าจะให้ดูนี่คงไม่เห็นนะครับกล้องคงจับไม่ได้นะครับแต่เราดูด้วยตาเปล่าจะเห็นตรงนี้ว่า อ่าตรงนี้ว่าบวกนะครับผมขั้วบวกไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับผม อ่า เราก็แกะมาแล้วก็ ทำการ บัดกรีเลยนะครับผมบัดกรีไอ้สายตัวนี้ติด สายบวกเข้าที่บวกสายลบเข้าที่ลบเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมทำการไล่ตะกั่วไว้ก่อนแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ติดปริ้นนะครับผม นี่นะครับผมจะเห็นได้ว่าไฟมันติดขึ้นมาเลยนะครับ และไอ้แบตตัวนี้ก็ทนกว่านะครับผมเพราะเป็น สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับผม สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็อ่า เป็นแบตเตอรี่ สี่จุดสี่ โวลต์นะครับผม อ่าเป็นแบตเตอรี่ อ่า recharge แบตเตอรี่โพลิเมอร์นะครับไอตัวนี้เป็นโพลิเมอร์ไม่ใช่ลิเธียมนะครับผม อ่า ลิโพลิเมอร์แบตเตอรี่นะครับผมโอเคครับผมเวลาเราเปลี่ยน แบตเตอรี่มาก็ เราขอช่างเขาว่าขอแบตเตอรี่ด้วยนะครับผม แล้วเราเอามาใช้ กับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม อย่างอื่นได้นะครับที่มันใช้แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับผม อ่า ความจริงก็อยากให้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม แต่ว่า เพื่ออยากให้ เข้าใจโดยละเอียดนะครับก็เลยคลิปมันจะยาวออกมาหน่อยนะครับ ทนดูๆนะครับผม เพื่อให้เข้าใจ ในแต่ละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับผม เสียอย่าทิ้งนะครับ แกะดูก่อนนะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับผมอ่าเราจะมาทดลองกันนะครับ อ่านี่นะครับผม อ่าสังเกตได้ว่าติดแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทนได้นานด้วยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ รับชมนะครับผม อขอ ฝาก คลิปนี้ด้วยแล้วก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม